สวัสดีครับสำหรับวิดีโอนี้นะครับเราก็ยังอยู่ในเรื่องของบทประยุกต์ ระบบสมการเชิงเส้น2ตัวแปร ซึ่งโจทย์ในข้อที่4นะครับก็จะมีการเพิ่มระดับความ ยากแล้วก็นำเอาปัญหาที่เกิดขึ้นในชีวิตจริงเนี่ยเข้ามาสร้างเป็นโจทย์นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าเขาบอกว่าซิรินเนี่ยเป็นเจ้าของร้านซักรีด จึงต้องซื้อผงซักฟอกและน้ำยาปรับผ้านุ่มรวมกัน13ถุง โดยผงซักฟอกราคาถุงละ162บาทและน้ำยาปรับผ้านุ่มเนี่ยราคาถุงละ117บาทสิรินซื้อผงซักฟอกและน้ำยาปรับผ้านุ่มรวมกันเป็นเงิน 1,746 บาท สิรินซื้อผงซักฟอกและน้ำยาปรับผ้านุ่ม อย่างละกี่ถุงอันนี้คือสิ่งที่โจทย์ถามนะครับก็คือซื้อผงซักฟอกกับน้ำยาปรับผ้านุ่มเนี่ยอย่างละกี่ถุงนั่นเอง จากการสังเกตนะครับเราจะเห็นได้ว่าในข้อนี้เราจะมีตัวแปรอยู่2ตัวคือตัวแปรที่เป็นจำนวนผงซักฟอก กับตัวแปรที่เป็นจำนวนน้ำยาปรับผ้านุ่ม ดังนั้นเรามากำหนดให้กันเลยกันแล้วกันครับว่า จะให้ x แทนอะไรเดี๋ยวครูจะให้ x แทน จำนวน ผงซักฟอก ที่ ซื้อนะครับที่สิรินซื้อ ส่วน y นะครับให้ y แทน จำนวน น้ำยาปรับผ้านุ่มนะครับ ที่ซื้อนะครับที่ซื้อ เดี๋ยวเรามาดูเงื่อนไขแรกนะครับ เงื่อนไขแรกเนี่ยเขาบอกว่า ซื้อผงซักฟอกกับน้ำยาปรับผ้านุ่มเนี่ย รวมกันเนี่ยได้13ถุง ง่ายๆเลยครับนั่นหมายความว่า x บวก y ต้องเท่ากับ13เราได้สมการที่1ออกมาแล้วนะครับ ง่ายๆแบบนี้เลยนะครับ ต่อไปครับ เขาให้ข้อมูลมาอีกว่าผงซักฟอกราคาถุงละเท่านี้บาท ผงซักฟอกนะครับเราแทนด้วย x ไปละส่วนน้ำยาปรับผ้านุ่มนะครับเราแทนด้วย y ผงซักฟอกเนี่ยเราไม่รู้ครับว่าซื้อกี่ถุง แต่ถ้าสมมติจะต้องการคำนวณราคาหรือมูลค่าของมันออกมาเนี่ยก็ให้เราเอาราคาใช่ไหมครับราคาต่อถุงเนี่ยนะครับคูณจำนวนถุงเข้าไป ก็มาดูครับซิรินเนี่ยต้องเสียเงินเท่าไหร่ก็ต้องมาดู ซิริน จ่ายเงิน ไป 1,746 บาท โดย 1,476 บาทเนี่ยมันก็คือ ผงซักฟอกเนี่ย x ถุง โดยแต่ละถุงเนี่ยราคา162 บาท ก็เอา162ไปคูณ x เข้าไป ทันนะครับเช่นถ้าสมมติเราซื้อ1ถุงก็162ถ้าซื้อ2ถุงก็เอา2ตัวเนี้ยเอา2เข้าไปคูณนะครับคูณด้วย2ถ้าสมมติซื้อ3ถุงก็คูณ3ถ้าซื้อ x ถุง ก็ต้องคูณ x เข้าไป บวก กับไอตัวราคาของน้ำยาปรับผ้านุ่มนะครับ117 บาท คูณ y รวมมูลค่าเป็นเงินนะครับ 1,746 บาทอันนี้ เป็นสมการที่2เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเขียน ระบบสมการ ให้มันดูง่ายขึ้นนะครับ ผมจะขยับแล้วกันเขียนเป็นระบบสมการได้กันแล้วกัน เขียนเป็นระบบสมการ ได้ครูขอคัดลอกมาเลยกันนะครับสมการที่1แล้วก็ต้องมาดูแล้วว่าในโจทย์ข้อนี้เราจะใช้วิธีไหนนะครับในการที่จะแก้ โจทย์ออกมาครับ เดี๋ยวครูขอขยับให้มัน ดูดีหน่อยแล้วกัน มันไม่ตรงกัน เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็มาดูครับใช้วิธีไหนจะง่ายเดี๋ยวในข้อนี้นะครับครูจะลองใช้วิธี การแทนค่ากันแล้วกัน เดี๋ยวต้องขอปรับเนื้อที่นิดนึงนะครับรู้สึกว่าเนื้อที่จะไม่พอในการเขียน ขยับอันนี้แล้วกัน แบ่งหน้ากระดาษ ข้อนี้นะครับเราจะใช้วิธีการแทนค่าตัวแปร ก็เขียนไปเลยจัดรูป สมการ ที่1เดี๋ยวจะให้ตัวแปร y นะครับอยู่ตัวเดียวเราจะเอาตัวอื่นเนี่ยย้ายไปอีกฝั่งหนึ่งให้หมดเลยนะครับ ก็จะได้เป็น y เท่ากับ13เดี๋ยวคนละสีกันแล้วกัน y เท่ากับ13ลบ x อันนี้เป็น สมการที่3ทันนะครับ ต่อไป เราจะเอาไอ้ตัว y เท่ากับ13ลบ x เนี่ยเข้าไปแทนในสมการที่2อันนี้ทบทวนให้นะครับถ้าสมมุติใครที่ยังจำวิธีการแก้ระบบสมการโดยวิธีการแทนค่ายังไม่ได้นะครับให้กลับไปดูวิดีโอก่อนหน้านี้นะครับที่ครูได้อธิบายไว้อย่างละเอียดเลย ด้านบนครับแทน สมการที่ 3 ในสมการที่ 2 สมการที่ 2 ว่ายังไงครับ สมการที่2เนี่ยเขาบอกว่า 162x บวก 117y จะเท่ากับ 1,746 อย่างนี้นะครับ x เนี่ยเรายังไม่รู้ใช่ไหมครับ แต่ตัว y เนี่ยเราทราบแล้วว่า y ของเราก็คือ 13 ลบ x 162x บวก 117 คูณ 13 ลบ x ทันไหมครับ คือตรงตำแหน่ง y เนี่ยมันมีค่าเท่ากับ 13 ลบ x แล้วก็เปลี่ยนเป็น 13 ลบ x เลยนะ เท่ากับ 1,746 ดำเนินการต่ออีกนิดนึงครับ 162x บวก117 คูณ 13 117 คูณ 13 ได้ 1,521 ลบ 117x เท่ากับ ค่อยๆทำไปนะครับ ตัวไหนที่พอบวกลบกันได้ครับ ตัวนี้ครับ 162x กับลบ 117x สามารถที่จะบวกลบกันได้ใช่ไหมครับ 162 ลบ 117 ได้ 45 ครับ 45x บวก 1,521 เท่ากับ 1,746 ทำต่ออีกนิดนึงครับ 45x ก็จะเท่ากับ เราก็จะเอา 1,521 เนี่ยย้ายไปลบนะครับ 1,746 1746 นะครับ 1746 ลบ 1521 ได้ 225 จากนั้นครับ x ก็เท่ากับ 225 หารด้วย 45 เท่ากับ อันนี้ได้เท่ากับ 5 พอดี นั่นหมายความว่า x ของเราเท่ากับ5ครูขอมาเขียนข้างล่างแล้วกันครับ x เท่ากับ 5 ต่อไปจะหาค่า y ทำไงก็แทน x เท่ากับ 5 ในสมการไหนก็ได้นะครับ แทน x เท่ากับ 5 ในครูจะขอเอาเป็นสมการง่ายๆก็แล้วกัน นี่เลย สมการที่ 1 เลยนะครับ มันดูง่ายที่สุดละ สมการที่ 1เนี่ยเขาบอกว่า x บวก y เท่ากับ 13 x บวก y เท่ากับ 13 แต่ x เนี่ยเราทราบแล้วว่ามันคือ 5 นะครับ ก็จะเป็น 5 บวก y เท่ากับ 13 y ของเราก็จะเท่ากับเท่าไหร่ครับ เท่ากับ 8 นั่นเอง เสร็จแล้วครับ ต่อไปนะครับ x แทนอะไร x ที่เท่ากับ5เนี่ยนะครับ มันแทนอะไรต้องไปดูตอนตัวตั้งต้นนะครับว่าเรากำหนดให้ x แทนอะไร y แทนอะไรเราให้ x แทนจำนวนผงซักฟอกนะครับ ก็เขียนไว้ว่าซื้อผงซักฟอก5ถุง นะครับ เขาใช้หน่วยเป็นถุงหรือเปล่า5ถุงนะครับแล้วก็ ซื้อน้ำยา ปรับผ้านุ่มนะครับ8ถุง วิธีการตรวจคำตอบก็เหมือนเดิมนะครับให้เอาไปแทนในระบบสมการ ว่ามันเป็นจริงไหม ก็เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับข้อที่4ส่วนข้อที่5กับ6เนี่ยเดี๋ยวครูจะ พาสร้างระบบสมการกันแล้วกันในส่วนของขั้นตอนเนี่ยให้เราไปพิจารณากันเอง มาดูกันต่อข้อที่5ครับข้อที่5เขาบอกว่า จิระมีเงินจำนวน 160,000 บาทส่วนหนึ่งเนี่ยนำไปฝากออมทรัพย์แบบพิเศษซึ่งธนาคารให้ดอกเบี้ย 1.5% ต่อปี ออมทรัพย์แบบพิเศษนะครับ ธนาคารให้ 1.5% ต่อปี ส่วนอีกอันนึงครับ ฝากไว้กับกองทุนรวมธนทัศน์นะครับ ซึ่งให้อัตราดอกเบี้ยเนี่ย 4% ต่อปี ถ้าจิระต้องการได้ดอกเบี้ยปีละ 4,450 บาทจิระควรฝากเงินประเภทละกี่บาท ก็คือพูดง่ายๆว่าตอนนี้มีแหล่งที่จะเอาไปลงทุนเนี่ย2ที่นะครับ จิระควรจะเอาเงินไปลงทุนในแต่ละที่เนี่ยอย่างละกี่บาทที่ละกี่บาทนะครับเพื่อให้ได้อัตราผลตอบแทนที่ ตามกำหนดตัวนี้นะครับเราก็ต้องมากำหนดตัวแปรแล้วนะครับซึ่งในข้อนี้ตัวแปรของเราคือจำนวนเงินที่เอาไปฝากในแต่ละ การลงทุนนะครับ เดี๋ยวให้ x นะครับแทนการฝากออมทรัพย์ให้ x แทน จำนวนเงิน ที่ฝาก ออมทรัพย์ ไอตัวออมทรัพย์เนี่ยความเสี่ยงมันต่ำนะครับก็เลยให้อัตราดอกเบี้ยต่อปีเนี่ยที่น้อยมากๆนะครับ พูดง่ายๆว่า100เนี่ยถ้าฝาก100นะครับสิ้นปีมาจะได้แค่1บาท50 สตางค์แค่นั้นเองนะครับ ส่วน y นะครับให้ y แทน จำนวนเงิน ที่ฝาก กองทุนรวม หัวแค่นี้นะกันนะครับย่อๆนะครับกองทุนรวมก็ มีความเสี่ยงเพิ่มขึ้นมานะครับก็ให้อัตราดอกเบี้ยที่มันสูงขึ้นที่มันสูงขึ้นนะครับเป็น 4% ต่อปี เรามาดูเงื่อนไขแรกครับเขาบอกว่าจิระเนี่ยมีเงิน 160,000 นั่นหมายความว่า ในการลงทุนทั้ง2ที่นี้จะไม่มีทางเกิน 160,000 เลยนะครับก็คือจะต้องเท่ากับ 160,000 เป๊ะๆนะครับดังนั้นเราก็จะได้สมการแรกออกมานะครับก็คือ x บวก y เนี่ยต้องเท่ากับ 160,000 อันนี้คือ สมการที่ 1 เราได้ออกมาแล้ว ต่อไปครับ มาดูครับ อัตราดอกเบี้ยครับการคิดดอกเบี้ยการคิดดอกเบี้ยนะครับอันนี้อาจจะต้องใช้ไม่ใช่อาจจะสิต้องใช้ความรู้เรื่องร้อยละนะครับร้อยละเข้ามาเกี่ยวข้อง ก็มาเขียนอธิบายนะครับ ฝาก ออมทรัพย์นะครับ ให้ ดอกเบี้ย 1.5% 1.5% ต่อปีนะครับหรือเท่ากับ 1.5 ส่วน 100 ทันนะครับ คราวนี้ถ้าสมมุติ อยากรู้ว่าถ้าฝาก x บาทสิ้นปีมาจะได้เงินเท่าไหร่ก็ให้เราเอานำไอ้ตัวร้อยละตัวนี้นะครับเข้าไปคูณกับจำนวนเงินที่เราลงทุนหรือฝากเข้าไปนั่นเองเช่นถ้าสมมติลงไป100 บาท ลงไป100 บาทนะครับอยากรู้ว่าสิ้นปีมาเนี่ยได้เงินเท่าไหร่เราก็เอา 1.5 ส่วน100เนี่ยมาคูณเข้าไป ตัดนะครับก็จะได้ 1.5 บาทอันนี้คือวิธีการคำนวณนะครับแต่เรายังไม่รู้ว่าจำนวนเงินที่เราเอาไปลงทุนในการฝากออมทรัพย์เนี่ยในการฝากออมทรัพย์นะครับมันมีจำนวนเท่าไหร่เราก็เลยให้เป็นตัวแปร x ดังนั้น คิดเป็นเงินนะครับคิดเป็นเงิน ก็เอา 1.5 ส่วน 100 เนี่ย คูณ x เข้าไป คูณ x เข้าไปนะครับไม่งงนะ เพราะเราไม่รู้ว่าเราลงทุนไปกับการฝากออมทรัพย์นี่กี่บาท เดี๋ยวปรับรูปนิดนึงนะครับ เพราะว่าอะไรเพราะว่ามันมีทศนิยมงั้นครูคูณ 10 เข้าไป ด้านบน คูณ 10 เข้าไปด้านล่างนะครับ ได้มาคือ 15x ส่วน 1,000 นี่คือบาทนะครับเนี่ยเราจะได้เงินเท่านี้บาทนะครับต่อไปหลักการเหมือนเดิมครับ ฝากกองทุน รวมนะครับ ให้ดอกเบี้ย 4% ต่อปีนะครับหรือเท่ากับ4ส่วน 100 คิดเป็นเงินเท่าไหร่ก็หลักการเหมือนกันนะครับคิดเป็นเงิน เนื่องจากเราเอาไปลงทุนในตัว กองทุนรวมเนี่ยเป็นเงิน y บาทมันก็จะได้เป็น4ส่วน 100คูณ y นะครับอันนี้เป็นจำนวนเต็มแล้วนะครับเราไม่ต้องทำอะไร นี่คือผลตอบแทนเมื่อปลายปีครับเนี่ยสองอันนี้ แต่ จิระมีเงื่อนไขว่าผลตอบแทนทั้งสองอย่างรวมกันจะต้องได้ 4,450 ดังนั้น 15x ส่วน100บวกกับ4ส่วน100 1,000นะครับพูดผิด ตรงนี้จะเป็น 1,000 นะพูดผิดนะ 1,000 นะเนี่ย 1,000 นะครับ ปึ๊บเท่ากับ 4,450 อันนี้เป็นสมการที่2เอามาเขียนเรียงกันครับเขียน เป็น ระบบ สมการ ได้ คัดลอกมาก่อนนะครับเขียนใหม่ก็ได้นะครับ x บวก y เท่ากับ 160,000 อันนี้คือสมการที่1 15 x ส่วน 1,000 นะครับ บวก 4y ส่วน100เท่ากับ 4,450 อันนี้เป็นสมการที่2เนี่ยเราก็ได้ระบบสมการออกมาแล้วนะครับเราจะใช้วิธีไหนในการที่จะ แก้ระบบสมการนี้ออกมาอาจจะต้องมีการปรับรูปสมการก่อนนะครับอย่างที่ครูเคยสอนไปว่าถ้าสมมุติเราไม่อยากให้มันมีส่วนเนี่ยเราจะทำยังไงนะครับตัวเลขในข้อนี้อาจจะเยอะหน่อยนะครับอาจจะเยอะหน่อยก็ค่อยๆทำไป คิดว่าไม่น่าจะยากเกินไปนะครับปรับรูปไอตัวสมการที่2ก่อนไม่ให้มีตัวส่วนสังเกตว่าเราคูณอะไรเข้าไปได้ครับเนี่ยให้มันตัดเลย ให้มันตัดได้หมดนะครับก็คือคูณพันเข้าไป คูณพันเข้าไปเลยนะครับทั้งสมการนี้ เมื่อได้ตัว x กับ y ออกมาแล้วก็ลองตรวจคำตอบดูว่าที่เราทำออกมาเนี่ยถูกหรือเปล่าอาจจะใช้ตัว Photomath นะครับในการช่วยเช็คคำตอบด้วยก็ได้ซึ่งครูได้สอนวิธีในการที่จะตรวจสอบไปแล้วนะครับในตัววิดีโอแรกเลยหรือเปล่าจำไม่ได้นะครับ ลองกลับไปดู โอเคนะครับ ส่วนข้อที่6ครับเดี๋ยวมาต่อข้อที่6ข้อสุดท้ายสำหรับวิดีโอนี้นะครับ สำหรับข้อที่6นะครับเขาบอกว่าบริษัท A Green คิดค้นน้ำยาล้างจานสูตรใหม่ที่มีส่วนผสมของหัวเชื้อและก็น้ำนะครับโดยการผสมน้ำยาล้างจานสูตรอนามัยที่มีหัวเชื้อ 13% อันนี้คือสูตรอนามัยนะครับ 13% เข้ากับน้ำยาล้างจานสูตรขจัดคราบที่มีหัวเชื้อ 16% อันนี้เป็นสูตรขจัดคราบ มีหัวเชื้อ 16% ถ้าบริษัท A Green ต้องการน้ำยาล้างจานสูตรใหม่อันนี้สูตรใหม่เลย ที่มีหัวเชื้อ 14% จำนวน 3.6 ลิตร จะต้องใช้หัวเชื้อแต่ละสูตรนะก็คือสูตรตัวนี้นะครับสีเหลืองกับสีแดงตัวนี้นะครับ แต่ละสูตรเนี่ยอย่างละกี่ลิตรมาผสมกัน อย่างละกี่ลิตรนะครับ ก็จะมีตัวแปร2ตัวก็คือเป็นปริมาณ ของ ไอตัวแต่ละสูตรนะครับที่เอามาผสมกันหัวเชื้อแต่ละสูตรมาผสมกัน เดี๋ยวเรา ถ้าสมมุติจะเขียนภาพให้เข้าใจง่ายๆสมมติครูมี น้ำยาล้างจานก็แล้วกันอยู่2แกลลอนนะครับอยู่2แกลลอน อันนี้แกลลอนที่1นะครับ อันนี้เป็นแกลลอนที่2ที่เขาคิดค้นขึ้นมาเนาะบริษัท A Clean คิดค้นขึ้นมานะครับ โดยไอตัวสูตรแรกเนี่ยมันเขาเรียกว่าสูตรอนามัย อันนี้ชื่อสูตรว่าอนามัยนะครับ มีส่วนผสมของหัวเชื้อเนี่ย 13% กับอีกสูตรหนึ่งครับเขาเรียกว่าเป็นสูตรขจัดคราบ ขจัดคราบเนี่ยจะรุนแรงหน่อยมีหัวเชื้ออยู่ 16% คราวนี้เขาต้องการที่จะสร้างสูตร หัวเชื้อนะครับสูตรขึ้นมาใหม่นะครับสูตรใหม่ โดย เมื่อเอามารวมกันแล้วนะครับจะได้ ผลิตภัณฑ์ใหม่ออกมาที่มีหัวเชื้ออยู่ 14% แล้วก็มีปริมาณอยู่ 3.9 ลิตร เดี๋ยววาดไอตัว สูตรใหม่ขึ้นมาก่อนนะครับ อันนี้สูตรใหม่ มีความเข้มข้น 14% นะครับแล้วก็มีปริมาตรเนี่ย 3.6 ลิตร เราก็ต้องมาดูก่อนว่า ปริมาตรของไอตัว สูตรอนามัยกับสูตรขจัดคราบเนี่ย มันคือเท่าไหร่นะครับซึ่งเราไม่ทราบใช่ไหมเราก็ให้กำหนดให้เป็นตัวแปร x กับตัวแปร y ไปนะครับแค่นั้นเอง แต่เราก็มาเขียนให้มันดูเป็นทางการนะครับให้ x เอาเป็นสีแดงก็แล้วกัน ให้ x แทน ปริมาณนะครับปริมาณ ของ น้ำยา สูตร อนามัย ที่มีหัวเชื้อ 13% แล้วก็ ให้ y นะครับ แทน ปริมาณ ของ น้ำยา สูตร ขจัดคราบ ที่มีหัวเชื้อ 16% จากข้อมูลที่เขาให้มาครับเขาบอกว่า ถ้าสมมติเอาน้ำยา2อันนี้นะครับ2อันนี้รวมกันนะครับจะได้ปริมาตรใหม่ออกมาก็คือ 3.6 ลิตรคือมันรวมกันแล้วมันต้องได้ 3.6 ลิตรเราก็สามารถเขียนตัวสมการแรกออกมาได้เลยครับก็คือ x บวก y จะต้องเท่ากับ 3.6 ลิตร อย่างแน่นอนอันนี้เป็นสมการที่1ทันนะครับ ต่อมาครับ ความเข้มข้นครับ ความเข้มข้น x เนี่ยมันมีความเข้มข้นของหัวเชื้อคือ 13% ดังนั้นนะครับ น้ำยา สูตร อนามัย มีความเข้มข้นนะครับ 13% แสดงว่ามันจะต้องมีหัวเชื้อนะครับ ถ้าสมมุติคิดเป็นร้อยเนี่ยร้อยส่วนนะครับ จะมีหัวเชื้ออยู่ 13 ส่วน คิดเป็น หัวเชื้อเพียวๆเลยนะครับ 13 ส่วนร้อยคูณปริมาตรของน้ำยาไอตัวสูตรอนามัยเนี่ยนะครับ ก็คือเราให้เป็น x ลิตรนะครับ x อย่างนี้นะครับ อันนี้คือในกรณีที่จะคิดว่าไอตัวเนี้ยนะครับ แค่น้ำยาเพียวๆเนี่ยมันมีปริมาตรเท่าไหร่ พูดง่ายๆถ้าสมมติอันนี้200 ลิตร ก็จะมีไอตัวหัวเชื้อเพียวๆเนี่ยอยู่ 26 ลิตร ต่อมาครับ น้ำยาสูตร ขจัดคราบ มีความเข้มข้นนะครับ 16% คิดเป็นหัวเชื้อเพียวๆนะครับ 16 ส่วนร้อย คูณ y ลิตร หลักการคิดเหมือนกันนะครับ แต่เราจะเอาไอ้ทั้งสองอันนี้มาผสมกัน นะ เมื่อผสมกันแล้วจะได้ ผสมกันนะครับ ก็เอา 13x ส่วน 100 บวกกับ 16x ไม่ใช่ 6x นะครับ 16y นะครับ ส่วน 100 เราจะได้สูตรใหม่ครับ ที่มีความเข้มข้น 14% ก็คือ 14 ส่วนร้อย คูณปริมาตรของไอตัวสูตรใหม่เข้าไป ปริมาตรของตัวสูตรใหม่ก็คือ 3.6 ลิตร ก็คูณ 3.6 เข้าไป เรียบร้อย แต่เดี๋ยวเราปรับไอตัวรูปสมการนิดนึงนะครับ สมการที่ 2 ตัวนี้ เดี๋ยวครูจะคูณร้อยเข้าไป เพราะว่าตัวส่วนสังเกตนะครับไหมครับว่ามันเป็นส่วนร้อยทั้งหมดเลย ครูคูณร้อยเข้าไปนะ นี่ก็คูณร้อยนะครับ ก็ตัดตัดนะครับ ตัดตัดตัด จะเหลือแค่ 13x บวก 16y เท่ากับ 14 คูณ 3.6 3.6 นะครับ ได้ 50.4 ถ้าสมมติไม่ต้องการให้เป็นทศนิยมก็ คูณ 10 เข้าไป แต่ตัวเลขมันก็ไม่ได้มากมายอะไรนะครับ เราก็ไม่ต้องคูณก็ได้นะครับ อย่างน้อยมันก็ไม่มีตัวส่วนแล้ว อันนี้เป็นสมการที่ 2 เขียน เป็น ระบบ สมการ ได้ว่ายังไงครับ ก็ x บวก y เท่ากับ 3.6 x บวก y เท่ากับ 3.6 แล้วก็ 13x บวก 16y เท่ากับ 50.4 อันนี้เป็นสมการที่ 1 อันนี้เป็นสมการที่ 2 นะครับ เรียบร้อยละ step ต่อไปเราก็ดำเนินการแก้ระบบสมการนี้ออกมา ก็เป็นอันเสร็จนะครับ